ในสมัยพุทธกาล พระโสนกุติกันนะถ้าจำไม่ผิดนะ ท่านเป็นผู้มีความง่วงเหงาหาวนอนเป็นธรรมดา ง่วงขนาดไหนเดินจงกรมกลับไปกลับมากลับไปกลับมา โน่นล้มอยู่ข้างทางจงกรมหลับไปแล้ว อ้าวรู้สึกตัวเดินต่อ วันนั้นท่านเดินแล้วท่านเผลอหลับไปที่ข้างทางจงกรมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ด้วยพยานก็แผ่พระโอภาสไปที่ทางจงกรมนั้น พระเถระได้เห็นแสงสว่างก็ลืมตาขึ้นมา โอ้พระศาสดามายืนอยู่เฉพาะทางจงกรมของเราก็รีบลุกขึ้นไปกราบ แทบพระบาท พระองค์ก็บอกอ้าวภิกษุมานอนอะไรอยู่ตรงนี้ ราตรีอันประดับไปด้วยฤกษ์มารินีเช่นนี้ เป็นราตรีที่ผู้รู้แจ้งปรารถนา เพื่อประกอบความภาคเพียรเป็นราตรีเพื่อที่จะตื่นโดยแท้ไฉนท่านจึงมาหลับไหลอย่างนี้เล่า พระองค์ทรงให้สติแล้วก็จากไปพระเถระได้ฟังดังนั้นก็เกิดสลดสังเวชใจ แล้วตั้งสัตย์อธิษฐานว่า ถ้าช้างจะพึงเหยียบเราผู้ตกลงจากคอช้าง เราตายเสียในสงครามประเสริฐกว่าแพ้แล้วเป็นอยู่ จะประเสริฐอะไร แล้วพระเถระก็ทำความเพียรไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหัตผล